สำหรับ ทิด หรือบัณฑิต ใหม่ ที่เพิ่งลาสิกขาไปเนี่ยอย่าลืมนะลูกนะ เขาเรียกกันว่าทิดหรือบัณฑิต แปลว่าผู้ฝึกตนดีแล้ว มีความรอบรู้เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิต เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เมื่อออกไปแล้วก็จะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ของเพื่อนมนุษย์ ที่เขายังไม่มีความรู้อะไรเลย เราจะไปดำเนินรอยตามผู้ไม่รู้ไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะใช้คำว่าเข้าสังคมก็ต้องเป็นอย่างนี้ ต้องดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเที่ยวกลางคืนเป็นต้น เขาจะอ้างยังไงก็เป็นเรื่องเขาอ้างของเขา แต่ตอนนี้เรามีความรู้ระดับหนึ่ง ได้เข้ามาบวชแม้จะเป็นช่วงสั้นบวชในพุทธศาสนา เป็นพุทธบุตร ที่ฝึกตนตนหิวมันเป็นตบะ เข้าใจคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในระดับที่สามารถ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายให้กับตนเอง และก็ กลุยทางไปสู่สวรรค์ได้ และก็มีความสุขในปัจจุบันที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ เราจะต้องไปเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์เขา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแข็งนะลูกนะ ต้องเข้มแข็ง ถ้าหากว่าเราใจอ่อนนะเดี๋ยวเราจะอ่อนใจนะ เราต้องดึงเข้ามาสู่เส้นทางที่ดี ไม่ให้เขาดึงเราไปตกต่ำ ไปลงห้วยลงเหว เราจะต้องดึงเขาไปสู่เทวโลก ไปแจกเขาฉุดเราลงไป นี่ก็มีเรื่องราวจริงๆของทิศ ศึกใหม่เนี่ยบัณฑิตใหม่ ที่เพิ่ง อยู่ในกองพลสถาปนา เพิ่งจะลาสิกขาไป ก่อนมาบวชท่านก็ เป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ร่วมงานเนี่ย ท่านก็มาแสดงความยินดีแล้วก็จัดงานเลี้ยงเลย เอาทุกอย่างที่ ท่านเคยชอบ ตอนก่อนออกบวช นี่ สุรานารีทุกอย่างมาเพียบพร้อมหมดเลย แล้วก็ทีม มาทั้งหมดเลย แล้วก็เชิญท่านไปงานฉลอง ฉลองทิศ ด้วยการเอาของเก่ามาเนี่ย มอมเมา ทั้งสุราทั้งนารีทั้ง สุราเมลัยนารีทุกอย่างหมดเลย แต่ยังดี ทิศนี้เนี่ย เป็นมะม่วงที่ยังไม่ลืมต้น เพิ่งลาสิกขาไปใหม่ๆกำลังใจยังเข้มแข็งยังทรงจำ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง โดยเฉพาะมีจิตสำนึกที่ลึกๆในตัวเราออกไปเนี่ย ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ไปในทางที่ดีขึ้นและต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ ใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะต้อง ชวนเขาทำความดีหมด ทั้งแนะและนำ แนะคือบอกเขา ว่าอย่างนั้นอย่าทำให้ทำอย่างนี้ นำคือทำให้ดูเป็นตัวอย่างทั้งแนะทั้งนำอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ นี่ก็มีทิศใหม่เนี่ย เจออย่างนี้เข้า เขาก็เสิร์ฟน้ำเมา นี่ แต่ยังดีว่าท่านนั่งเฉยๆจิบน้ำเปล่า ที่จะทำให้บรรยากาศตรงนั้นก็เปลี่ยนไป คือ เขาไม่คุ้นเคยไม่เคยเจออย่างนี้ ส่วนท่านก็ยังนึกว่าเราจะต้องเป็นต้นแบบเราจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบ นี่นะจ๊ะ เราต้องเป็นต้นบุญต้นแบบไม่งั้นเราบวชเราเสียผ้าเหลือง อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้บวชมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ แม้ดีไม่ได้หมดก็เอาดีให้ได้มาก แม้ดีไม่ได้มากก็เอาดีให้ได้มั่ง มีมั่งมีมากมีหมด อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านก็เข้มแข็ง ครูผู้ใหญ่ฟังแล้วปิติใจมากเลย ดีเลยจ้า เธอเป็นคนดีของฉันจ้า
เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร จากนี้และเรื่อยไป เธอเป็นตัวจริงของฉัน เธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป ให้รู้และเข้าใจ เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร จากนี้และเรื่อยไป เธอเป็นตัวจริงของฉัน เธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป
อ้อปีติและภาคภูมิใจมากเลย นี่นะ อดีตพระลูกชายเป็นทิศ บัณฑิตใหม่ นี่นะ เพิ่งออกจากกำแพงวัดไปนี่ ยังอยู่ในสายตาของมนุษย์และเทวาอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งนะลูกนะต้องเข้มแข็ง ชาวโลกกำลังต้องการต้นบุญต้นแบบที่ดีจ้า พอเขาชวนเราดื่มเหล้าก็อย่าลืมชวนเขาเข้าวัด แล้วเราก็ ให้เหตุผลซึ่งกันและกัน คุยกันได้นี่ นี่เนาะ คุยได้คนดื่มคุณก็ดื่มไปเนี่ย เรื่องคนที่จะไปมหานรกอะไร คือ เราก็เอาเรื่องอะไรที่เราได้รู้ได้เห็นเล่าให้ฟัง เดี๋ยวก็หมดอารมณ์เอง นี่นะ อย่างเงี้ย